อีหลาได้ยินเสียงเงียบป่ะ
ได้ยินเสียงเอื้อยตื่นแล้วว่านี่
โอ้ยโอ้ยเอีย ไปแล้วแม่เขาบ่อันเขาบ่เปิดโอ้อันเขาอีหยังล่ะ เขาปิดปรับปรุงแม่
มันนี่ยาสิว่าให้ฟังว่ารถแบบน้อยๆมันลงข้าง นี่ หนัง
อันกะทิก่อน
เปิดออกเห็นพระดู เนี่ย
เพื่อน
นางคือน้ำเจ้า
เพื่อนพี่ไอ
ว่าแต่ได้ ยาย
นั่นก็แม่นของเดียวกันป่ะกับพี่ไอ
มันหวาน นิ้วมัน
ท่านเจ๋วเหนียวมันวายวะ
นิ้วมันเลยเนาะนี่
ดูชุดน้องดูดิ
สวยยิ้ม
สามีเนยตื่นตื่นตื่น
มือตามือตา
ตื่นมาเล่นกับพี่เร็ว
ได้เหลือเด่นได้เลี้ยงไหมแถวแถวได้เหลือเด่นน้อง
อันขี้แตกหรือยังนี่เอาขี้ต่อยดังไอ้ไว้กันนะ
ไฟปากไฟปากไฟ
หลักทอง
วาย
ชามินยิ้มสวย
มีเนย
เฮ้ยมันพอทำไร
พอแล้วอะไร
ท่านเขียว ปีนด้วยปีนด้วย
ว้าย ตะปะ
โอ้ว่าสิอวยพรอยู่กันจะเพิ่มโมตัวเลย
แม่คอยเว้ากับอันนั่นเพราะว่า
เอาแขนมาว่า ให้จะมาบ้าน บ้านให้
ว่าที่ไหน
ไงเกิดมา
ว่า
โอ้ย
เออ
ไอ้รู้สึกก็มู
เออใบเศร้ามาเด้อแม่เตียนโต๊ะได้ปะเนี่ย
มาซื้อคือผู้ชายแต่สร้างมิ่นมันเลย คนทุกข์
อืมเป็นตัว เป็นจังได เออ สาธุ
เงียบแล้ว ดับแล้ว ใส่ไหว
ไปไป